ครับวิธีการผสมนะครับผม ก็ ใส่ถัง เอ้ยเอาออกจากถังครับผม ก็จะออกจากถังมา อันนี้ผม ใช้ไป หลายแมตช์แล้ว นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ ใส่ผงพานน้ำจืด นะครับ ใส่ผงพานน้ำจืดลงไป อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ประมาณนี้ แล้วก็ คลุกเข้าสักนิดหนึ่ง เพราะว่าสีน้ำค่อนข้างที่จะขุ่นนะครับ เราก็ต้องใส่ ใส่กากมะพร้าวด้วย กากมะพร้าว อันนี้จะจะอ่อยก่อนนะครับ ก็จะผสมลักษณะเดียวกันนะครับผม ครับคลุกเขา เอ้าโดนแล้วครับโดนแล้ว โอ้โหตัวใหญ่ด้วยเฮ้ยเฮ้ยปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ ครับ เป็นไงล่ะครับเหยื่อที่ผมใช้นะครับผม โอ้
สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ แล้วก็นักตกปลา ทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามารับชม ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับ ริมห้วย ชาแนล ครับผม เดี๋ยวก็จะมาแนะนำเหยื่อนะครับ แนะนำเหยื่อแล้วก็ผสม ว่ามีตัวไหนบ้างครับแล้วก็ มีดูคร่าวๆ ก็ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวมาดู ก็จะเป็น หัวมะขวิดนะครับ หรือชิปชิปนะครับชิป ชิป มะขวิด ก็จะเป็นของ เจนิงฟิชชิ่งนะครับ อยู่ ร้านอยู่โป่งสะเก็ดโป่งสะเก็ดนะครับ อยู่แถวๆบอวินนี่แหละครับอำเภอศรีราชานะ เป็นตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็เป็นพวก มะขวิดทั่วไปนะครับ หรือว่าถ้าอยากสนใจก็ เดี๋ยว แอดมาทางผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผม จะทิ้งเบอร์ไปให้ หรือว่าจะ โทรติดต่อทางร้านนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เห็นไหม โอเค แล้วก็ตัวต่อไปนะก็จะเป็น น้องไม้น้องไม้ผลไม้รวมนะครับน้องไม้ผลไม้รวม หรือถ้าไม่มีน้องไม้ผลไม้รวมก็จะเป็นน้องไม้ไผ่เขียวหรือว่า ของยี่ห้อไหนก็ได้ครับที่พวกไผ่เขียวพวกนี้ครับพวกไผ่เขียวพวกผลไม้รวมที่กินน้ำหอมนะครับกล้วยหอมอย่างนี้ก็ได้ครับปลาเจ็ด ว่าเราตกชิงหลิวนะครับผม ก็ ตัวหนึ่งนะครับก็เป็นลำ ลำครับอันนี้ผมใช้เป็นลำระเบิดนะจะเป็นลำธรรมดาก็ได้ ใช้สักประมาณสักหนึ่งถุงหรือว่าสองถุง อย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ผมซื้อมาเผื่ออยู่ผมซื้อมาสองถุง แต่ตัวสุดท้ายก็จะเป็น ผงเร่ง ผงเร่งพันน้ำจืดนะครับเป็นสีชมพู ตัวนี้ใส่ตอน เอ่อเวลาจะผสมตก นะครับผมอันนี้ไม่ใส่เยอะนะครับแค่โรยโรยหน้านะครับแต่งหน้านิดนึง ก็เดี๋ยวมา ชมวิธีผสมนะครับ ตัวนี้จะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะผสมหน้างานให้ดูนะ เอา ลำ ลำลงไปก่อนนะครับ เห็นเห็นไหมเห็นไหม เป็น ลักษณะนี้ หอมอยู่นะ เป็นอันนี้ลำระเบิดนะครับเดี๋ยวใส่อีกถุงนึง เดี๋ยวโอ้ยเอาไว้ก่อนดีกว่า เอาไว้ก่อนถุงนึงครับเอาไว้โผล่หน้า อันนี้ลงไปแล้ว ก็ จะใช้ ชีพมะปิดนะครับ ลงไปเลย อย่างเงี้ยครับเป็น ของเขาก็จะเป็นนี่ครับเขาผสมพวก เอ่อ มะขวิด ตาล แล้วก็พวกขนมปังพวกนี้นะครับ มีไฮเกรดด้วยเดี๋ยวผมถามเขามาละ ไม่ได้ทำเอง ขยี้มันแตกก่อน เห็นไหม เห็นอยู่นะ เสียงจะเบาสักนิดนึงครับ นี่บรรยากาศหน้าห้อง ก็นี่นะครับ จะให้ขยี้ให้มันแตกก่อน ถ้ามีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นลงทีเดียวก็ได้นะครับ ปั่นมันจะละเอียดกว่า แต่อย่าปั่นนานนะ มันละเอียดมากก็ไม่ดีนะครับ ก็จะเป็น เนี่ยน้องไม้ อันนี้หาซื้อใน Shopee ก็มีนะ พวก Lazada Shopee น่าจะมีอยู่นะครับ อ้าว ก็เหมือนเดิมครับ ก็ขยี้สักนิดนึง ก็นี่นะครับ เสร็จแล้ว ที่จริงก็ใส่เป็น หนึ่งต่อหนึ่งไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าพวกน้ำมันขุ่นเนี่ย จะกลิ่นมันจะแรง ดึงดึงดึงปลาได้ดี เท่าที่เคยใช้มา นี่ก็ ผสมเข้ากัน ก็ นี่นะครับ อีกถุงหนึ่ง เดี๋ยวรอใส่นะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ ลำ ลำรู้สึกว่าจะขาดลำไปสักนิดหนึ่ง สำหรับผมนะ ใส่ลำไปอีกเพิ่มอีกถุงหนึ่ง ก็น่าจะ ประมาณ สองโลได้ ตัวนี้ถึงโลไม่ ไม่แน่ใจหรือเปล่า ก็จะเป็นลำสองถุง ใส่ถุงเดียวก็ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องพลิกแพลงเองนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอ้ กินแรง ใช้ได้เลย ก็พอไปถึงหน้างานเราก็จะแต่งพวกกากมะพร้าวอีกนิดนึง นี่แค่นี้ก็ตกได้แล้ว ตกหน้านี้นึงได้เลยครับนี่ กินแรง เก็บใส่ถุงไว้นะครับ เก็บใส่ถุง ถ้ามีถังก็เอาใส่ถังนะครับ ถ้าใส่ถุงจะดีกว่า ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ไล่อากาศครับ ให้มีความชื้นนะครับ ให้โดนแดดด้วย ก็ ไม่มีหนังยาง เราจะรัดไว้อย่างนี้แหละ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับที่ใช้อยู่ เดี๋ยว ไปดูวิธีผสมกันนะครับเดี๋ยวหน้างาน
ครับวิธีการผสมนะครับผม ก็ ใส่ถังเอ้ยเอาออกจากถังครับผม ก็จะออกจากถังมา อันนี้ผม ใช้ไป หลายแมตช์แล้ว นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ ใส่ผงพานน้ำจืด นะครับ ใส่ผงพานน้ำจืดลงไป อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ประมาณนี้ แล้วก็ คลุกเข้าสักนิดหนึ่ง เพราะว่าสีน้ำค่อนข้างจะขุ่นนะครับ เขาก็ต้องใส่ ใส่กากมะพร้าวด้วย กากมะพร้าว อันนี้จะจะอ่อยก่อนนะครับ ก็จะผสมลักษณะเดียวกันนะครับผม ครับคลุกเขา ให้เข้ากัน เราจะอ่อยก่อน อันดับแรก อ่อยก็โยนอ่อย ผมจะอ่อยไปหมดถาดเลยนะ รู้สึกมีปลาด้วย ก็จะตกระยะ สามหก ประมาณนี้ ก็วิธีการนะครับก็เกี่ยวชิ้นนะครับผม ปั๊บ นี่นะครับ ใช้เกี่ยวชิ้นนะครับผมตกเป็นสองคอนะครับผม ตก balance ครับ ก็เหยื่อตัวนี้ก็เป็น ตกหมายธรรมชาตินะครับผม หมายธรรมชาติ เป็นหลักนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ หมายธรรมชาติก็พวก มะขวิดไผ่เขียวพวกนี้นะครับ ก็พอดีลืมแนะนำนะครับแนะนำ เอ่อ ทุ่นนะครับทุ่นตัวนี้ผมที่ผมสั่งมานะครับ ก็จะใช้เป็นทุ่นตัวนี้แหละครับ ตัวนี้นะครับสั่งเป็นทุ่นนกแก้วนะ ก็จะเป็นทุ่น เอ่อ ทุ่นนกแก้วนะครับผม การค่อนข้างที่จะมองชัดเจนนะครับก็จะเป็นเบอร์สองกับเบอร์สามนะครับ ทำไมถึงถึงถึงใช้เรียงกันอย่างนี้ครับก็ ผมจะตกเป็น balance แตะ เบอร์สามนะครับ อ๋อถ้าจะเป็นตกไม้ตายนี่ คือเปลี่ยนทุ่นได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับชิ่งหน้าของหน้าน้าเลยนะครับว่าจะยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ ตก balance แตะเบอร์ สามครับก็ ถ้าจะตกไม้ตายก็เปลี่ยนเป็นเบอร์สองมันก็จะง่ายนะครับถ้าสั่งเราสั่งมาเป็นคู่ๆอย่างเงี้ยหรือว่าสั่งเป็นเซตเลยก็ได้ครับ เบอร์หนึ่งสองสามอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันเล็กนะครับผม ก็เลยสั่งเป็น เบอร์สองกับเบอร์สามนะครับ เอ้าโดนแล้วครับโดนแล้ว โอ้โหตัวใหญ่ด้วยเฮ้ยเฮ้ยปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ โอ้โหเป็นไงล่ะ มา test เหยื่อครับมา test เหยื่อ ไม่ได้สวิงก็ด้วย น่าจะเป็นปลาดุกนะครับ หลังอย่างเดียวเลยนะเนี่ย อ่านว่าแล้วปลาดุกครับปลาดุกโอ้โหปลาดุกใหญ่ด้วย ใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่ ว่าจะไม่มีคลิปแล้ว เอาลากขึ้นเลยนะครับ เอา ไปดูนะครับโอ้โห ตัวใหญ่มากครับใหญ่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  นึกว่าจะไม่มีตัวแล้วนะครับ โอ้ ก็พักใหญ่ครับกว่าจะเข้านะครับปลามันคนหว่านแหนะครับผม
ก็ เป็นไงบ้างครับ วิธีผสมแล้วก็ test ก็ยังไงก็ ถ้าเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์สำหรับ นานาหลายท่านนะครับ ก็อย่าลืม กด กดไลค์กด subscribe นะครับ กด ติดตามนะครับ กดแชร์ ให้ผมด้วยครับกับ ช่องริมห้วย ชาแนล เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป อ่ามี จะได้มานำเสนอ สิ่งดีๆให้กับนานา ในคลิปต่อไปนะครับ เป็นเหยื่อที่ ใช้อยู่ ทุกคลิปนะครับ ทุกคลิปแล้วก็ทุกครั้งเลย ถ้าเดี๋ยวยังไงผมจะลองพลิกแพลงดู ว่าไว้ใส่ตัวไหนบ้าง ก็แล้วไปเทสดูนะครับอย่างโอเคนะครับ ก็อย่าลืม ติดตามผลงานนะครับ อาจจะห่างนิดนึง ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ กับริมห้วย ชาแนล นี่ก็ พูดมาเยอะแล้ว ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดแชร์ รอบหนึ่ง โอเคครับ คลิปนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ